ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการสานพวงมาลัยครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แน่นะครับผมขอบคุณครับ
นะครับ
ขายของผมท่านผู้ชมนั่นนี่เห็นเบาๆก็ได้
บ่จะเขาหกดอก บ่จะเขาหกดอก
ผมว่าเรามาจะทำ
คือบ่ยังรู้ว่า ผมก็เพิ่ง
ทางสุดมาว่าแต่ก็มีทางสวย บ่ถือกันมันว่า
เราก็จะหาแต่ เฮ็ดบ่แล้วหมดหาได้หมดบ่แล้ว นี่
การขี้ข้างหลังให้ก่อนนี่ ข้างหลัง ขี้ลบขี้ลบนั่นล่ะ พอมันขี้ลบทั้งเทิงขี้อัน เพราะว่าขี้ข้านคืนอีกนะ มันคือสีแล้วโลดนะ เพราะว่าเพิ่นฟันแล้วเนี่ย
ไผขึ้นเรื่องนี่คือสิลงไว้แท้
จักอันเอาใช่ อย่างเป็นเรื่องลงไว้บ้านนี่ว่าแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า บ่ว่าตัวนี้มีเรื่องไงก่อนเนี่ยเฮ็ดเลยนี่อีลงไว้บ้านคือบอกไปถามเพิ่นว่าไง ได้ดีอยู่เหรอ
พุทธหากมันมาอยู่เสียงหลอนบ่ไปปลูกเลย
แม่นหยัง
กูยัง
เพื่อโคง
กูเสื้อโคง มันก็ตายอยู่นะ
เขา ผู้ทุกข์อยู่ส่งพุ่นบ่หำ
แล้วกับอยู่พุ่นแล้วคุมเราพุ่นแล้ว
เฮ็ดต้นเพิ่งอยู่พุ่น
แม่น
โอ้ยความสุขของเราเว้ย ว่ากันเถอะ ไปแล้วมัน หาความม่วนความซื่นดอนตัว เกิดการบ่การมาบ่ได้เกิดเลย บ่เห็นผู้เก่าเกิดจักเทื่อเห็นแต่ผู้ใหม่
โยน้ำเสือผู้ใหม่เว้ย
นั่งเดินบ่ได้ผู้เดียว
บ่จ้าเกิดใหม่มันหลงกันนี่ของเขาหนุ่มกด
บ่จัก
โอ้จัก
เบิ่งจังนึงก็คือเบิ่งจังนึงก็บ่
เรื่องจังนึงก็คืออยู่ว่ะ
เราบ่ มันนั่น
นี่เหรอ
มันสรุปบ่ได้ว่ามันหยังดอก แท้จริงครับ บ่กล้าเว้าบ่กล้าฟันธง
บ่กล้าฟัง
ทำลูกพี่แอมเนี่ย มันก็คืออยู่ แต่ว่าบ่กล้า บ่กล้าแม่นแท้ๆ บ่กล้าว่าเนี่ย คือไผ คือถ้าพ่ออยู่เฮือน
บ่แม่น เฮาเบิ่งแล้วบ่คือ
เออ มันบ่คือ
มันน้อย มันยังหนุ่มปานนั้นสิคือ
บ่ มัน ตอนมันอันนี้ มันเฮ็ดให้เบิ่งลักษณะจั่งซั้นนั่น มันเป็นเขานะ
<laughs>
เออ นี่ มันเฮ็ดเว้าแนวนั้นแนวนี้ มันมือมันซี้ออกมานี่ ซี้มัน มันคือ แต่ว่าหอกบ่กล้าว่า แม่นคักๆ บ่กล้าว่า อีผู้หญิงคือกัน
เบิ่งผู้บนเบิ่ง แต่ว่าคันเริ่มต้นเนี่ย
ได้ว่าใช่มันผู้หญิง
เออ บ่ยากเลยนะ แต่เฮาเดี๋ยวเบิ่งนี่
โตแม่สอนว่า มันมวนเขาน่ะ เออ นุ่ง เออ กันก็ล่ะ คันเศร้า เศร้า เศร้า บ่เว้า เศร้า เออ เขาบ่คือผู้เก่า ที่เขาผู้ใหม่ โอ้ นี่แต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า เกิดนำกันบ่ เฒ่าสองเฒ่า กับลูกเปียกนี่ มันก็ว่ามันมาแต่ปากของ
ไม่เผาบ่
มาแต่ปากของ
เออ
บอกแต่น้อยๆ มันดอก แต่มันหาดอกมันยัง
โย่เว้ย
มันเหนียวอยู่ แต่เรียบร้อยแล้ว มันมีผู้เดียว แต่เข้ามันบ่ เอาไว้เรียบเลย
เออ นี่ก็บ่เป็นหยังดอก
เอาแบบได้เอาแบบ มันคือเก่า
ว่ามันห้าหกอันเจ็ดอัน
ใส่มันง่ายกว่านี้ได้ก็ได้
ยอดมันอยู่ไสวะ ยอดมันอยู่ไส วงยอดนี่ วงยอดบ่เห็น
มันรถเขาบ่ไปให้
เอาไปใส่รถ ไปใส่รถ
ถ้ามันไปก็บ่ได้จงมันแล้ว เดี๋ยวอยู่นี่นะ
วงเหล็กนั่น
พ่อใหญ่เพชรนี่ฝากหวยอยู่
นี่นี่
เออ ใส่แต่ว่านนี่ มันแล้วก็จะว่าสิ แล้วหันก็จะว่าสิไปหาตาจิมโพด โคกบ้าใหญ่โพด
เอาครับ ก็จังว่าขึ้นบ้านแล้วติม
บ่จัก เราหมู่ว่าขึ้นบ้านแล้วเขาว่า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วแห่งนี้ก็บ่ได้เกี่ยว แม่นกันผมกัน บ่ได้เสียเงินรถค่าเกี่ยวเขา
รถบ่เที่ยวตาย มันเป็นนะมัน
รถมันเป็นจั่งซั้น
ลูกคนลูกเลยว่ะ
บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่งเนาะ รถนี่ เกี่ยวหน่อยก็ซ่อมพุ้นแล้ว เป็นบ่ครับ
เป็นแล้ว เป็นแล้ว
ใช้เลยไปตัด มาตัดออก
เป็นแล้วเด้
จะเอาไม้มาเสียบให้
โอ้ย จะเป็นแขนครับหมอเอ้ย ห้าคนหกคน โอ้ย จักแล้ว ว่ามัน เต้นท์ห้าหลัง แป้วลงห้าคน
ใช่ เดี๋ยวเขาหกหลังคู่กันพอดี
แป้วอยู่พุ้นอีกสอง เป็นเจ็ด
เออ เหลือ เหลือเหรอ
โอ้ย เหลาพวงมาลัย
เหลาคันพวงมาลัย
เหลาคันพวงมาลัยดอกนี่
ฟังมันหรอก มันจะหมอเว้า เปิดมันสิตาย
หมอเว้านั่นแล้ว เขาค่อยคนเขาเคยกิน ค่อยงัวเขาบ่เคยกิน
นี่ครับ อันที่เหลาแล้ว
ใส่อยู่ซั่น
นั่นแล้วนั่น ตัวอย่างนี้สิตาย
จังว่าเฮาแล้วเฮาหนีเลยเนี่ย
ของเว้าไปจังซั่น
เขามากก็บ่จักบ่
ก็ว่าอยู่ ก็บ่ได้ห้ามดอก หมู่มันอย่างนี้จากหั้นมันไม่หยัง คนอัวกันอยู่หั่น แต่ก็เวลาพวกกันให้หมู่เขาดี
จังซั่นให้คนหูหนวกเคย เขาว่าสิให้อยู่มันบ่ฮ้อน
ว่าทางดูมันบอก
เลยแล้ว
ไปทางไหนออก
ฮะ